พิกัดของจุดจุดหนึ่งนะคะในระบบพิกัดฉากเนี่ยนะคะสามารถจะนะคะบอกได้นะคะหลายแบบนะคะบอกได้หลายแบบนะคะอย่างเช่นนะคะสมมุติว่านะคะเรากำลังนะคะมุ่งไปที่พิกัดของ2พายส่วน4นะคะ2พายส่วน4นะคะ2นะคะระยะตรงนี้คือ2หน่วยเนาะระยะตรงนี้คือ2หน่วยนะคะ ตรงนี้นะคะคือ r เท่ากับ2 r เท่ากับ2นะคะแล้วก็นะคะ2พายส่วน4นะคะก็คือจุดนี้นะคะวัดมุมปลายพายส่วน4นะคะเส้นเดียวกันนะคะทิศทางเดียวกันนะคะกับเส้นนี้นะคะต่อไปนะคะ อันนี้คือเราวัดแค่พายส่วน4นะคะเสร็จแล้วนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะเวลาที่เราวัดนะคะ ถ้าเราวัดนะคะ1รอบนะคะ1รอบเนี่ยนะคะก็คือนะคะ2พายนะคะ1รอบตรงนี้นะคะคือ2พายนะคะ2พายนะคะเสร็จแล้วนะคะ พอเราวัดมุมมานะคะตรงนี้นะเราเริ่มจากแกนเชิงขั้ว เราวัดไปตรงนี้นะคะอันนี้คือ2พายค่ะนะคะเนี่ยตรงนี้คือแค่2พายนะคะเสร็จแล้วนะคะเรายังไม่หยุดค่ะจาก2พาย2พายเราขึ้นไปอีกนะคะเราขึ้นไปอีกเท่าไหร่เราขึ้นไปอีกพายส่วน4นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าหลังจากที่เราวน1รอบแล้วเราขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะมุมเซตานะคะก็เลยเท่ากับนะคะ2พายบวกด้วยพายส่วน4ค่ะ นะคะเสร็จแล้ว2พายบวกด้วยพายส่วน4นะคะก็คือ8พายบวกด้วยพายนะคะทั้งหมดส่วนด้วย4เราก็เลยได้เป็น9พายส่วนด้วย4นะคะเราวนเกิน1รอบแต่ทิศทางเดียวกับนะคะเดียวกับเส้นนะคะเส้นของ OP นะคะหรือเส้นสีชมพูนะตอนนี้นะคะเราก็เลยสามารถที่จะบอกพิกัดของจุดนี้นะคะได้อีกแบบหนึ่งคือ2แล้วก็9พายส่วน4ค่ะ นะคะ อันนี้คือนะคะเราวัดทวนเข็มนะคะมากกว่า1รอบ นะคะ ต่อไปนะคะถ้าเราวัดตามเข็มนะคะ ถ้าเราวัดตามเข็มนะคะ วิธีการนะทำไมถึงได้ลบ2พายบวกพายส่วน4นะคะเด็กๆดูนะคะครูขยายแค่นี้นะคะ คือจากแกนเชิงขั้วนะคะจากแกนเชิงขั้วนะ ครูมาถึงตรงนี้ปึ๊บ ครูวัดตามเข็มใช่ไหมลูกพอครูวัดตามเข็มแสดงว่าตรงนี้ของครูคือเท่าไหร่คะ ลบ2พายถูกไหมคะครูใช้สีแล้วกันนะครูใช้สี สีแดงสีแดงเนาะครูวัดสีแดงนะคะดูแค่สีแดงนะคะ สีแดงมาปุ๊บครูวัดตามเข็มนาฬิกา สีแดงเนี่ยนะคะคือลบ2พายสีแดงมานะคะเสร็จแล้วนะคะ ครูวัดตามเข็มนะคะครูใช้สีเขียวเลยตัดกันเลยเขียวกับแดงนะคะ ครูใช้สีเขียวนะคะจากแกนเชิงขั้วครูสตาร์ทที่แกนเชิงขั้วค่ะนะคะจากแกนเชิงขั้วนะคะครูวัด ทวนเข็มพอครูวัดทวนเข็มสีเขียวสีเขียวคืออะไรสีเขียวคือพายส่วน4ถูกไหมคะสีเขียวคือพายส่วน4นะคะแต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดครูวัดที่สีแดงปุ๊บครูมาตรงนี้คือลบ2พาย แต่ลบ2พายมันมาถึงแกนเชิงขั้วถูกไหมคะ แต่ว่าเราต้องการแค่เส้นสีชมพูเพราะฉะนั้นพอเรามาตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เดินมาตามเข็ม ลบ2พายแต่เราต้องการทวนเข็มย้อนขึ้นไปเท่าไหร่คะ ย้อนขึ้นไปบวกพายส่วน4นะคะเท่ากับว่านะคะมุมตรงนี้ของเรานะคะก็เลยกลายเป็นนะคะลบ2พายแล้วก็บวกพายส่วน4นะคะตรงนี้เป็นบวก นะคะ เดี๋ยวครูย้ายนะคะสีแดงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เราจะได้เห็นนะคะมันจะได้ไม่ทับกับลบ2พาย โอเคได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะอีกสักอันหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะตอนนี้แสดงว่านะคะจุดจุดเดียวเราสามารถจะบอกได้3แบบแล้วถูกไหมคะเราบอกได้เป็นอะไรบ้างเราบอกได้เป็น2พายส่วน4เราบอกได้เป็น2 9พายส่วน4เราบอกได้เป็นลบ2พายนะคะบวกพายส่วน4นะคะซึ่งลบ2พายบวกพายส่วน4เนี่ยนะคะเราก็ได้เป็นลบ8พาย บวกพายแล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย4นะคะก็เลยได้เป็นลบ7พายนะคะส่วนด้วย4นะคะ สุดท้ายค่ะนะคะสุดท้าย เนี่ยนะคะจุดจุดนี้นะคะสามารถจะบอกเป็นนะคะลบ2นะคะแล้วก็ลบพายลบ3พายส่วน4ได้นะคะทำไมถึงบอกได้แบบนี้นะคะ ถ้านะคะถ้าครูต่อเส้นนะคะครูต่อเส้นเป็นสี สีดำครูขอใช้สีดำนะคะครูต่อเส้นนะคะ ครูต่อเส้นมานะคะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะคะต่อเส้นสีดำเลยนะคะ ต่อสีดำนะคะเส้นสีดำที่ครูต่อมาเนี่ยนะคะเส้นนี้นะคะคือพาย คือพายนะ ถ้าตามเข็มก็คือพายขอโทษค่ะถ้าทวนเข็มคือพายแต่ถ้าตามเข็มคือลบพายถูกไหมคะทีนี้มาดูค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ขอใช้เส้น ทึบเลยนะคะเส้นนี้คือ3พายส่วน2ค่ะ ขยายเลยนะคะตรงนี้คือ3พายส่วน2ทีนี้นะคะเราดูนะคะ เรากำลังนะคะจะวัดมุมมาที่สีแดงสีแดงนะ สีแดงนะคะครูเอาวงใหญ่เลยอ่ะสีแดงนะคะจากแกนเชิงขั้วนะคะ ครูวัดตามเข็ม แสดงว่าสีแดงของครูเนี่ยมุมคืออะไรลูก มุมคือลบพายถูกไหมคะมุมคือลบพายพอลบพายปั๊บนะคะครูไม่ได้ต้องการแค่ครูไม่ได้ต้องการตรงส่วนนี้ค่ะครูไม่ได้ต้องการมุมตรงนี้เนาะไม่ได้ต้องการจุดตรงนี้นะคะแต่ว่าครูต้องการอะไรนะคะเราดูนะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาคือพายส่วน4นะคะตรงเนี้ย นะคะคือพายส่วน4อ่ะพายส่วน4เสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าเราใช้สมบัติเนาะมุมแย้งได้ถูกไหมตรงนี้ค่ะตรงนี้พายส่วน4แสดงว่าตรงนี้ก็พายส่วน4นะคะอ่ะ ลงมาสีเขียวค่ะสีเขียวสีเขียวนะ สีเขียวนะคะจากตรงนี้ นะคะลงมานี่ เราทวนหรือตามคะเราทวนถูกไหมพอเราทวนปั๊บตรงนี้มุมมันเท่ากันค่ะมันเป็นพายส่วน4เห็นไหมคะเขาเท่ากันตรงนี้กับตรงนี้เขาเท่ากันนะคะเป็นพายส่วน4แล้วก็เป็นบวกพายส่วน4นั่นแปลว่านะคะ จุดที่เราต้องการนะคะคือ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นลบอะไรคะ ตรงนี้เป็นลบพายถูกไหมตรงนี้ลบพายนะคะพอลบพายปั๊บนะคะเราตามเข็มเราทวนเข็มมาเป็นบวกพายส่วน4แสดงว่านะคะมุมตรงนี้นะคะก็เลยได้เป็นนะคะลบพายบวกพายส่วน4พอลบพายบวกพายส่วน4นะคะตรงนี้คือมุมตามเส้นที่เราวัดเซตาถูกไหมคะแต่จุดที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ทิศทางตรงกันข้ามพออยู่ทิศทางตรงกันข้ามจากตรงนี้ค่ะเรามาฝั่งนี้นะคะตรงนี้เป็น2อะไรคะ ลบ3พายส่วน4เขียนให้เห็นเลยนะคะเอาสีนี้นะคะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ครูต่อเส้นมานี่นะ ให้เราเห็นนะคะเอาเป็นเส้น สีชมพูนะคะให้เราเห็นว่ามัน2หน่วยเหมือนกันอ่ะเท่ากันเนาะ ตรงนี้ค่ะจุดนี้นะคะถ้าทึบแปลว่าทิศทางเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็น2 ลบ3พายส่วน4สีชมพูที่ครูเขียนนะแต่ว่าจุดที่เราต้องการมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแสดงว่าเราต้องสะท้อนไปฝั่งตรงข้ามพอเราสะท้อนไปฝั่งตรงข้ามรัศมีต้องติดลบนะคะเราก็เลยได้ว่าจุดนี้นะคะก็คือลบ2ลบ3พายส่วน4นะคะ พอได้ไหม ทีนี้นะคะ เรามาลองลงจุดกันดีกว่านะคะเรามาลองลงจุดกัน